สวัสดีครับพี่ช่างครับผม Apresso ก็ต้องพี่ช่างคนนี้เลยมีปัญหาอะไรก็ติดต่อพี่เขาได้เลยหรือมีเบอร์ตรงป่ะจัดการนะ <laughs> โอ้ยเครื่องไม่ได้เสียง่ายหรอกเอางี้อย่างอย่างแรกเลยพี่ช่างเดี๋ยวผมจะให้พี่ช่างช่วยถอดทำความสะอาดหน่อยเอาว่าให้พี่ช่างสอนแล้วก็ทุกคนอ่ะเอาไป service เองได้อันนี้ไม่ใช่เกี่ยวกับการซ่อมแต่เป็นการทำความสะอาด อย่างแรกทำไงครับพี่ช่าง
อ่าอันดับแรกนะครับปิด
ถอดปลั๊กก่อนไหม
ปิดเครื่องครับ
มันนั้นไม่ให้เกิดอะไรขึ้นเอาปิดเครื่อง
อ่าปิดเครื่องครับผม
เดี๋ยวไฟช็อตเดี๋ยวไฟช็อต
ครับปิดไฟช็อตครับ อ่าถอดปลั๊กนะครับเรียบร้อยอ่ะฮะ
โอเคครับ ปิด hopper ก่อนเรียบร้อยใช่ไหมอ่าดึงอ่ะช่วยกันโอ้โหมีมีที่ปรับฝุ่นไหมครับนี่ที่เป่าที่เป่าหน่อยเอาให้พี่ช่างหน่อยที่เป่าหน่อย
ปิด cover ก่อนครับผมครับ ครับ ครับ
บดมันใส่มันลงไปเลยนี่
นะฮะ ครับ
มาพี่ช่างหันตูดมาพี่ช่างยัง
ฮะ
<laughs> เอาอันนี้ต้องปัดปัดไหมต้องต้องไหม
อ่ะ ครับอันนี้อันนี้ยังไม่ต้องครับผมอ่าครับผม
อ๋อยังไม่ต้องอ่า
อันดับแรกครับเครื่องมือฮะ
นี่
ขันครับ
ที่คุณต้องมี
ที่ต้องมีครับ
ไม่ได้แถมให้นะ
ไม่ได้แถมครับ
แต่พวกเนี้ยหาซื้อได้ทั่วไป
อ่าฮะใช่ครับ
เออควรจะมีติดบ้านอ่ะเหมือนยาประจำบ้านเออ
ใช่ครับ นะฮะน็อตสองตัวครับ
เข้ามาซูมข้างในนี่เลย
อ่าถอดน็อตสองตัวนี้ออกมาครับ
อ่าช่วยกันช่วยกัน
ครับ
ดึงขึ้นมาเลยแบบพี่ช่าง
อ่าฮะดึงเข้ามาเลยครับผม
โอ้ยนี่ฝั่งนี้เฟือง
อ่าฮะก็จะเห็นเฟืองครับ
พี่ช่างแล้วถ้าสมมติว่าใส่ผิดข้างอ่ะ
ได้ครับ
ได้เหรอ
ได้ครับ
เบอร์บดไม่เปลี่ยนเหรอ
ไม่เปลี่ยนครับ
ทำจริง
จริงครับ
เอาโอเคตอบตรงเอาไปหาโถอะไรมาแล้วก็ปัดอ่ะพี่ช่างจับเลย
ครับ ครับผม ครับ
เอาพวกน้ำมันพวกกาแฟออกจากฟันเฟือง
ใช่ครับ
ผมเคยลองนะถ้าไม่ทำเนี่ยเบอร์บดเปลี่ยนอยู่เหมือนกันนะพี่ช่าง
อ่าฮะครับผม
ควรจะทำนานเท่าไหร่
สักอาทิตย์ละครั้งครับ
ถ้าขายดี
ขายดีก็สักสองสามวันครั้งหนึ่ง
สองสามวันครั้งหนึ่งนะซึ่งเปิดไม่ยากเลย
ครับผม ใช่ครับ
แล้วไงกาแฟไม่เหม็นหืนด้วย
ใช่ครับ
เออรสชาติลูกค้าติดแน่นอนนี่อ่ะมาดูตรงนี้
อ่าฮะ ครับตรงนี้เราก็ปัดลงไปเลยครับอ่าปัดลงไปครับ
โอ้ ย
ปัดลงไปเลย
ถ้ามีที่ดูดฝุ่นอ่ะ
จะดีมากครับ
นะ
ครับ
แนะนำยี่ห้อไหมหรือมีขายที่นี่
ครับ
<laughs> ขายทุกอย่างนะโอเค
ครับ
นี่ แล้วเป่าตอนไหนอ่ะมีมีต้องเป่าไหมอ่ะ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครับเดี๋ยวครับ
อ๋ออย่าเพิ่งใจร้อน
ใช่ครับอ่า
หันตูดมายัง
อ่าปัดให้สะอาดนะฮะ
อืม
ครับ
ช่างมีตรงไอ้ตรงน็อตตรงเนี้ยหาอะไรเขียนเนี่ยเนี่ยปัญหาปัญหาเนี่ย
อ่ามาหาเป็นปลายเข็มแหลมๆครับ
ขูดแล้วไปเลยเหรอ
อ่าขูดลงไปเลยครับผม
อ๋อ ได้เหมือนกันนะแต่อย่าไปโดนเฟืองมันนะ
ได้เหมือนกัน นะฮะ
อย่าเป็นลงเป็นรอย
ครับปลายเข็มแหลมๆครับ
อ่าลองดูโอ้ยอันนี้มันเข็มเข็มอันนี้วาดวาด ลาเต้อาร์ต
นะฮะครับ
อืมอืมอย่าไปโดนเฟืองมันอย่าไปโดนเฟืองมัน
อ่าฮะใช่ครับ
ทำได้เท่านี้
ครับ
ไม่แนะนำให้ถอดน็อตใช่ไหม
อ่าฮะไม่แนะนำครับผม
เพราะเดี๋ยวเบอร์บทจะเปลี่ยนนะอันเนี้ย
ใช่ครับ
เนี่ยจะเปลี่ยนของจริงคือเขาตั้งศูนย์มาแล้ว
ใช่ครับ
เอ อ
อ่าเรียบร้อยครับผม
เรียบร้อย ก็สะอาดแล้ว
สะอาดแล้ว
เสร็จแล้วเหรอ
ครับผม
อ้าวแล้วไอ้ข้างๆซอกๆถ้ามีที่ดูดฝุ่น
ก็จะดีมากครับครับ
ก็ดีหรือว่าถ้าจะกดอย่างนี้ก็กระเด็นแน่นอนอ่าอ่า
มันจะกระเด็นแน่นอนใช่ครับ
อ่าพี่ช่างลองสักหนึ่งดอก
แต่ว่าจริงๆแล้วเราควรจะใส่ตัวนี้ลงไปก่อน
อ่ามีวิธีไหม อ่าอ่าลองลองดูลองดู
นะฮะแล้วจะมีตัวเป่าจะใช้ตัวนี้ปั๊ม
เออ อ๋อปั๊มออกทางนี้ไปเลย
อ่า ปั๊มออกไปเลยใช่ครับ
เพราะว่าเครื่องบดรุ่นนี้มันมีตัวตบไล่
อ่า
อ่าใช่ครับ
เราก็ไม่ต้องใช้ตัวตัวเปล่าวันนี้
อ่า แล้วแล้วแล้วด้านล่างตัวรูตรงนี้
ใช่ครับ ด้านล่าง
ก็คือตัวตบตรงนี้ค่ะจะช่วย
อ่าฮะ
อ๋
ได้
ครับเดี๋ยวส่วนด้านนี้เดี๋ยวเราก็ทำความสะอาดปัดเอา
อ โอเค
อ่าครับผมปัดเอา
ต้องถอดถึงขนาดมอนิเตอร์ไหม
ไม่ต้องครับผมไม่ต้องใช่ครับใช่ครับ
อย่าไปยุ่งนะ ปล่อยให้เป็นงานของช่างบ้างเถอะ
ใช่ครับใช่ครับ
คุณแค่ทำความสะอาดไม่ให้มันหืน
อ่าฮะใช่ครับใช่ครับ
อ๋อ อย่าเขาเรียกว่าอย่าซน
อ่าใช่ครับ
บางอย่างอย่าซน มีประกันไหมอีกทีหนึ่งก็คือประกันมอเตอร์
มีครับ ครับ
อ่าแล้วประกันระบบไฟ
ทีนี้ก็ใส่ลงไป
อืม
ประกอบกับ
อ่าประกอบกับการประกอบกับนะฮะถ้าจะใส่ให้เหมือนเดิมก็จะดีมาก
ดีกว่า
ดีกว่า
ดีกว่าอ๋อ
มันจะได้ไม่เคลื่อน
มันมีแก๊ปของมันอยู่
ใช่ครับ
ยังไงหมุนอีกด้านหนึ่งไม่ได้หัวน็อตมันอยู่ตรงนี้พอดีอ๋อเข้าใจแล้วมาได้
ใช่ มันจะอ่ามันจะพอดีใช่ครับอ่ามันจะลงของมันพอดี
อย่าไปถอดเฟืองนะฮะเพราะว่ามันต้องตั้งศูนย์ใหม่เลยเออ
อ่า ใช่ครับผมอ่าแล้วก็เอาน็อตใส่ลงไปเหมือนเดิม
อย่าซนอ่ะอย่าซน
ครับเอาน็อตหมุนใส่ลงไปเหมือนเดิมครับ
เออ
แล้วช่างคะมันมีข้อควรระวังไหมในการถอดนะคะมีเทคนิคในการถอดหรือว่าข้อควรระวังเป็นพิเศษไหมคะในการที่ถ้าเพื่อนๆทางบ้านอยากจะทำความสะอาดเอง
มาช่วยช่วย
ครับ
บางคนอยากใส่น้ำอ่ะ
ใช่
ฮะไม่ได้
บาง
เราควร
บางคนอยากล้างอ่ะ
เราควรที่จะแบบบอกเพื่อนๆทางบ้านยังไง
เนี่ย
เออห้ามเด็ดขาด
ดี
เอ่อ
นะน้ำเนี่ย
อืมก็เบื้องต้นก็ไม่มีนะไม่มีอะไรเลย
เหลืออะไรบ้างอ่ะแทบไม่มีอะไรเลยเนาะ
เนาะเพราะมันง่ายมาก
มันง่ายมากมันง่ายมาก
อย่าไปเอาจาระบีอย่าเอาอะไรไปใส่อ่ะ
ไม่ต้อง
อ่าไม่ต้องใส่
เดี๋ยว
เหมือนระบบเขาทำมาง่ายอยู่แล้วเนาะ
ใช่ครับ
เดี๋ยวอะไรที่มันสุดๆแล้วอ่ะมามาให้ช่างเขาทำบ้างอ่ะ
ใช่ อ่าใช่ครับ
เดี๋ยวเขางานเขาน้อย
นะฮะ
ใช่
นะเราก็ใส่อ่าน็อตแน่นปุ๊บใช่ไหมฮะเราก็ใช้ตัวตบครับ
เออ
เสียบปลั๊ก
อ่าโชว์เลยโชว์ออกมาตรงนี้เลยกับมือผมเลยมา
ครับ อ่าเราใช้ตัวตบลงไปครับ
นี่เปิดเครื่องเลย
อ่าเห็นไหมฮะ
อ่ายังไม่ต้องเปิดอะไรก็ก็ออกมาหมดแล้วดูดิ
ออกหมดแล้วครับนะฮะ
ที่ไปเนี่ย นี่แหละ
ครับ
ขนาดแค่ระบบเอ่อแป๊บเดียวเองนะ
ครับ
วันนี้ก็เล่นไปประมาณสิบ ยี่สิบช็อตอะ
นะฮะ
ออกมาก็ยังมีค้างอยู่
ใช่ครับ
ที่ผมบอกว่าใส่เครื่องไปบดตอนแรกเลยจะหายไปสักประมาณ ศูนย์จุดห้า อะไรอย่างเงี้ยเหลือหนึ่งกรัมเนี่ยมันอยู่ในนี้แหละมันอยู่ในนี้แหละเพราะฉะนั้นทำความสะอาดซะมันจะได้ไม่หืน
ครับ ครับผม
เออ
ขั้นตอนง่ายๆครับผมนะแล้วก็ใส่กลับไปเหมือนเดิม
แล้วทำความสะอาด hopper
copper ก็คือ
ถ้าสมมติว่าน้ำมันมันออกมาใช้อะไรเช็ดดี
อ่าเอาผ้าสะอาดครับผ้าสะอาดไม่ต้องชุบน้ำก็ได้เป็นผ้าแห้งดีกว่า
ผ้าชุบน้ำ ไม่ต้องชุบน้ำได้ผ้าแห้งดีกว่า
ครับเช็ดมันจะดีกว่า
แต่หาผ้าดีๆหน่อยเดี๋ยวมันเป็นรอย
อ่าใช่ครับใช่ใช่
เออพวกไมไมไมโครไฟเบอร์พวกนั้นน่ะ
ถูกต้องครับถูกต้องครับถูกต้องครับ
หรือว่าถ้าภายในหนึ่งอาทิตย์นะคะมันมีความมันสะสมของตัวกาแฟเนาะที่เกาะอยู่ที่โถอะค่ะ
เออ
ครับ
เราสามารถใช้น้ำยาซันไลต์แล้วก็ด้านฟองน้ำล้างขจัดคราบความมันนะคะแล้วก็เช็ดให้แห้งค่ะแล้วก็เอามาใส่ไว้เหมือนเดิมเพื่อไม่ให้ตัวโถ
ได้เหมือนกัน เออ แต่ระบบข้างในเนี่ยอย่าไปโดน
ใช่ครับ
เปียกถูกต้องถูกต้องค่ะ
เออแค่ข้างในอย่าไปโดนน้ำ
ใช่ครับ
เออไม่ไหวจริงๆมาหาช่าง
ใช่ครับใช่ครับ
โอเคประมาณนี้นะ
ประมาณนี้ครับผม
มีอะไรไม่เข้าใจอยากจะถามรายละเอียดเรามีสายด่วนนะเดี๋ยวเราจะทิ้งไว้ให้ตรงนี้เลย ไปคุยเอาเอง เอาล่ะครับโอ้โหได้ลองทุกอนูทุก การใช้งานของเขาแล้ว แล้วก็ทำความสะอาดแล้วเรียบร้อย ผมต้องเอาเข้ามาขายที่ร้านผมแล้วครับผมตอนนี้ขอเลยนะตกลงโอเคกันนะโอเคกันนะโอเคกันทุกคนเดี๋ยวตอนนี้โอกะคาเฟ่มีจำหน่ายแล้วแน่นอน
ได้ค่ะ
เอเพรสโซ่ทั้งหมดเลยเออทั้งอุปกรณ์เลย แล้วเดี๋ยวค่อยมาติดตามนะครับทั้ง Shopee ทั้งหน้าร้าน เดี๋ยวจะให้มานั่งเล่นกันที่ร้านได้เลยนะครับผมคุณกิฟต์มีอะไรจะฝากก่อนจบไหมครับ
ค่ะยังไงกิฟก็ต้องขอบคุณคุณนะคะด้วยนะคะที่ให้เกียรติเนาะมาลอง
มากครับ
test เครื่องบดนะคะ ตัว เอ สาม ของเรานะคะ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะ เป็นเอ่อ YouTube นะคะ ช่อง Coffee Mart ของเรานะคะ แล้วก็สามารถซื้อ เอ วัน ได้ที่ร้านโอกาคาเฟ่ได้เลยค่ะ
อืม ขอบคุณมากเลยครับผม
สำหรับวันนี้เราสองคนก็ขอลาไปก่อนเนาะ
ใช่ครับ แล้วก็อย่าลืมนะฮะว่าโอกาคาเฟ่กาแฟเป็นเรื่องสนุกได้ครับผม และก็แดกซะครับผม
โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย